สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกนะครับ กับช่วง Nong Lam Unbox ครับ วันนี้ เป็นตัวไหนไปไม่ได้นะครับสำหรับโมเดลใหม่ของทาง Shark เรานะครับนั่นคือ Shark Evo ES นะครับผม ขอบอกได้เลยว่าตัวนี้ สะเทือนวงการหมวกเปิดคางแน่นอนนะครับพี่ต้องลืมหมวกเปิดคางแบบเดิมๆไปได้เลยเพราะหมวกเปิดคางตัวนี้เนี่ยเฟี้ยวกว่าเท่กว่า แล้วก็แปลกตา นะครับเปิดคางยังไงเนี่ยถึงบอกว่าน้องหลามถึงบอกว่าไม่เหมือนแบบแบรนด์อื่นเนี่ยเดี๋ยวมาติดตามรับชมพร้อมกันนะครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับชมน้องหลามขอขายของก่อนนะครับสำหรับเจ้า Shark Evo ES ตัวนี้นะครับที่ทางเราเอาเข้ามาเนี่ยจะมี5สีด้วยกันคือสีพื้น2สีนะครับคือดำกับขาวอยู่ที่ราคา 10,900 บาทครับแล้วก็สีที่เป็นกราฟิกนะครับคือสีดำเทาดำขาวแล้วก็ดำเขียวนะครับผมอยู่ที่ราคา 11,900 บาทนะครับขายของกันเรียบร้อยแล้ว พี่ๆพร้อมยังครับสำหรับเจ้าโมเดลใหม่ โมเดล Shark Evo ES นะครับ ถ้าพร้อมแล้ว น้องหลามเอาแล้วครับขอเปิดก่อนนะครับ โดยในกล่องตัวนี้ครับมีของแถมเลยนะครับ แถมโฟมครับเราเล่นครับ unbox ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าวันนี้น้องหลามจะเอาสีไหนมา unbox ให้พี่ๆดูนะครับ เตรียมตัวไหมครับเตรียมตัวนะครับไม่ใช่สิ เตรียมตัวพบกับโมเดลใหม่ Shark Evo ES จ้า นี่ครับหน้าตาของ Shark Evo ES ที่เป็นโมเดลใหม่นะครับ ที่เป็นตระกูล Evo ถ้าใครเคยใช้หรือเคยเห็นพวกตระกูล Evo ของ Shark ก็จะรู้แล้วแหละว่า มันพิเศษแล้วแตกต่างจากแบรนด์อื่นยังไงนะครับ ส่วนที่พี่ท่านไหนไม่เคยใช้เนี่ย เราลองว่าว้าวแน่นอน นะครับอันนี้เป็นสีเขียวนะครับ ในตระกูล Endless นะครับผมมาพูดถึงคุณสมบัติของเจ้า Shark Evo ES กันดีกว่านะครับ น้ำหนักเนี่ยอยู่ที่ 1,650 กรัม นะครับ วัสดุเปลือกหมวกผลิตจาก Injected thermoplastic resin นะครับผมที่มีคุณสมบัติที่ซับแรงกระแทกและกระจายแรงกระแทกได้เป็นอย่างดี นะครับ โฟม EPS ด้านในผลิตด้วยเทคโนโลยีพิเศษของทาง Shark นะครับที่ชื่อว่า Multi Density EPS นะครับผม EPS เนี่ยก็มี คุณสมบัติคือสามารถซับและกระจายแรงกระแทกได้ดีเช่นเดียวกันครับผมมั่นใจ เวลาเกิดอุบัติเหตุได้เลยว่า แข็งแรงสามารถรับแรงกระแทกได้เป็นอย่างดีแน่นอน นะครับ มาถึงช่องลมของ Shark Evo S เนี่ยมีด้วยกัน3จุดนะครับคือปากบริเวณปาก หนึ่งนะครับ หลักการรับลมของช่องลมบริเวณปากเนี่ยก็เหมือนรุ่นอื่นเลยก็คือลมจะมาปะทะชิวนะครับแล้วก็ ไหลลงไปเข้าปากไปนะครับ แล้วก็บริเวณศีรษะ นี่2จุดนะครับ แล้วก็ชิวตัวนี้เนี่ย จะเคลือบสารป้องกันรอยขีดข่วนไว้ให้ด้วยนะครับและที่สำคัญเคลือบสาร anti-fog ไว้ให้เลยนะครับ เพราะโดยปกติหมวกเปิดคางส่วนใหญ่เนี่ยจะแถม pin lock มาให้นะครับผม ทำให้ยุ่งยากเวลาใส่แล้วถอดแล้วก็ทำความสะอาดชิวเนาะ อันนี้เขาเคลือบสาร anti-fog มาให้เลย นะครับ หายห่วงได้เลยเรื่องฝ้าขึ้น ด้านหลังกันดีกว่าดูด้านหลังมั่งนี่ มีสปอยเลอร์น่ารักมีสปอยเลอร์เห็นไหมครับสปอยเลอร์ เพิ่มหลัก aerodynamic นะครับทำให้หมวกนิ่ง ขึ้นนะครับผมเวลาขับขี่ด้วยความเร็วสูงนะครับ มาถึงไฮไลท์ของหมวกตัวนี้กันดีกว่าเตรียมตัวนะครับ วิธีเปิดคางของ Shark Evo นะครับคือตรงนี้ เป็นสีแดงๆไหมฮะ นะครับกดเข้าไป ปุ๊บดันขึ้น ดันขึ้นนะครับดันขึ้นปุ๊บ หมวกเปิดคางปกติเนี่ย จะเปิดได้ ประมาณนี้ถูกไหมครับ แต่ ของช้างเรานะครับ แต่ จะหักไหมนะจะหักไหม หักไหม ไม่หักครับนี่ หมวกเจ้า Shark Evo-ES เรานะครับจะเปิดคางถึงบริเวณด้านหลังเลยทำไมถึงต้องเปิดถึงด้านหลังนะครับ Shark เขาบอกว่า ถ้าเราบางทีเนี่ยเราเปิดมาถึงแค่ตรงนี้เนี่ย บางทีจุดศูนย์ถ่วงของหมวกเนี่ยมันอาจจะไม่ดีทำให้น้ำหนักหมวกเนี่ยไปด้านหน้า นะครับเวลาใส่ถูกไหมเราใส่ก้มนี้ปุ๊บน้ำหนักหมวกมันจะไปด้านหน้า มันจะทำให้เราเมื่อยคอนะครับแต่ถ้า เรามาด้านหลัง จุดศูนย์ถ่วงของหมวกเนี่ยมันจะลงดิ่งนะครับทำให้ไม่เมื่อยคอสามารถขับขี่ได้นานๆเลยนะครับและมีเทคโนโลยีนึงครับที่สำคัญสำหรับ Shark Evo-ES ตัวนี้เลยที่เพิ่งใส่เข้ามานั่นคือเทคโนโลยี Auto Up Auto Down นะครับ เดี๋ยวพี่สังเกตที่ชิวนะเป็นน้องหลานจะปิดชิวนะครับจะปิดคางนะครับ ตั้งหมวกก่อนเนาะสังเกตที่ชิวนะครับ ปิดคางปุ๊บ เห็นไหมชิวเปิดขึ้นมาเองเลย เปิดขึ้นมา แล้วก็ปิด ทำให้ คางเนี่ยสามารถผ่านไปได้ไม่โดนชิวนะครับตอนเปิดก็เช่นกันกดปุ๊บ กดปุ๊บ ชิวก็จะเปิดนะครับเปิดมาปุ๊บเห็นไหม เป็นเทคโนโลยีของทางพิเศษของทาง Shark นะครับเทคโนโลยีนี้มีเพียงเจ้าเดียวเท่านั้นนั่นคือเทคโนโลยี Auto Up Auto Down นะครับ และที่สำคัญหมวกตัวนี้ มีแว่นกันแดดด้วยนะครับ กันแดดแท้ๆนี่ ใหญ่จุใจไม่หลอกตานะครับโดยแว่นกันแดดเนี่ยสามารถเปิดได้ตรงนี้ เป็นด้านบนเลย นี่นะครับ นี่ อยู่ตรงกลางระหว่างช่องลมข้างบนนะครับ มาพูดถึงภายในกันดีกว่านะครับฝาราคาเป็นแบบคลิปล็อกนะครับ เป็นหมวกใช้ในเมืองเนาะ สามารถถอดเข้าถอดออกได้ง่ายนะครับ ถอดเข้าถอดออกง่าย สะดวกสบายนะฮะ นี่จะเป็นภายในมีนมคอด้วยนะน่ารัก มีนมคอด้วย ครับ เป็นด้านใน ตัวนี้มี Shark Easy Fit เหมือนกันนะครับผม ทำให้คนที่ใส่แว่นกันแดดหรือใส่แว่นสายตาเนี่ยสวมใส่แว่นกันแดดได้ง่ายนะฮะหมวกตัวนี้เนี่ย ผ่านมาตรฐานมก.และ CECE นะครับนี่มีมก.ด้านหลัง นะฮะ ปลอดภัยแน่นอนครับผมมก.เราเข้มงวดมากเลยนะ โดยที่เราเข้ามานะครับจะมี4ไซส์ด้วยกันก็คือ S M L แล้วก็ XL นะครับผมแต่น้องหลามขอแนะนำว่า ของ Shark Evo S เนี่ยถ้าให้ดีเนี่ย สำหรับน้องหลามนะน้องหลามแนะนำว่าบวกไปไซส์หนึ่งจะดีกว่าครับเพราะน้องหลามไซส์ S อย่างเงี้ยมาไซส์ S ของ Shark Evo ES เนี่ยรู้สึกจะ บีบมากกว่าปกติหรือน้องหลามไม่เคยใส่หมวกทรงนี้ก็ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่น้องหลามแนะนำว่า ไปลองที่ร้านหรือหาดูที่ร้านก่อนจะดีกว่านะครับและที่สำคัญใบนี้ หมวกรุ่นนี้นะครับรับประกัน5ปีเหมือนเดิมตามเงื่อนไขของบริษัทนะครับ เปิดค้างดูรอบดีกว่ามันเท่ถูกใจ กดด้านล่างเปิดมาปึ๊บ ปึ๊บ ถ้าใส่หมวกเปิดปิดคางจะง่ายกว่านี้นะครับนี่น้องหลามลองใส่ให้ดูดีกว่า เปิดคางก็ แบบนั้นละ ขึ้นมา เสร็จแล้ว นะครับปิดก็ด้านหลัง ให้ดังปึ๊บ เสร็จแล้ว นะครับสำหรับพี่ที่สนใจเจ้า Shark Evo ES ใบนี้นะครับผมสามารถติดต่อร้านตัวแทนจำหน่ายของเราได้ทั่วประเทศเลยเดี๋ยวน้องหลามลงลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ขอย้ำอีกทีสีที่เราเข้ามาเนี่ยจะมี5สีด้วยกันนะครับคือสีพื้น2สี คือสีดำกับขาวนะครับผมอยู่ที่ราคา 10,900 บาทนะครับแล้วก็ สีที่เป็นลายกราฟิกจำนวน3สีนะครับผมคือสีดำเทาดำขาวแล้วก็ ดำเขียวคือใบนี้ดำเขียวนะครับอยู่ที่ราคา 11,900 บาทนะครับผม วันนี้น้องหลามแล้วก็ Shark Evo ES ขอลาพี่ๆไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ